ใครจะคิดว่ากระเป๋าแค่ไม่กี่ชิ้น จะทำให้มีพื้นที่มากขึ้นได้ขนาดนี้นี่คือกระเป๋าแพ็คบีบอัดของจาก MR ที่จะช่วยให้กระเป๋าคุณไม่เพียงแต่เป็นระเบียบขึ้น แต่ยังบีบอัดของของคุณให้แบนและมีพื้นที่เยอะแบบนี้ ปกติเวลาเราเห็นกระเป๋าที่มี2ซิปแบบนี้เราก็จะเข้าใจว่าอีกซิปนึงอ่ะมีไว้เพื่อขยายให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นไว้ใส่ของ อันนี้ใส่เสื้อผ้าละเจ้าเนี่ยคือเขาคิดกลับกันว่าเราทำซิปเป็นก้นหอยแล้วรูดกลับเข้าไป เพื่อให้เป็นการบีบอัดแล้วกระเป๋าจะได้มีขนาดเล็กลง นี่ แล้วดูซิป material แข็งแรงมาก เซตที่เกมสั่งมาครับเป็นเซต5ใบ โดยที่มันจะมีกระเป๋าบีบอัดขนาดเล็กขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ให้อย่างละใบ กระเป๋าใส่รองเท้าใบหนึ่งกระเป๋าสำหรับใส่พวกสบู่ยาสระผมอาบน้ำอีก1ใบ โอเค มันอาจจะไม่ได้แบนเท่าถุงดูดสุญญากาศ แต่ว่ากระเป๋าบีบอัดแบบนี้บอกเลยว่าเหมาะมากจะใส่ใน carry on เพราะเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนเสื้อหลังจากลงเครื่องบินมา เราแค่รูดกลับเข้าไป กระเป๋าก็บีบอัดกลับเข้าไปเล็กเหมือนเดิม ตอบโจทย์สุดๆ ลองใช้แล้วบอกเลยว่าชอบมาก สนใจอ่ะ กดตะกร้าได้เลย